พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับวันนี้พบโลกนะครับวันที่2พฤษภาคมครับ ย้อนไปเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับวันเมื่อวานนี้เป็นวันแรงงานสากลครับ1พฤษภาคม International Workers Day นะครับ หรือบางประเทศก็เรียกว่า May Day วันแรกของเดือนพฤษภาคมถือเป็นวันหยุดแห่งชาติมากกว่า 80 ประเทศทั่วโลกนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ชนชั้นแรงงานได้หยุดพักผ่อนหรือแสดงออกถึงความต้องการ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตการทำงานนะครับแล้วก็ขอให้ผู้ใช้แรงงาน ทุกฝ่ายนั้นได้มีความสุขกันนั่นก็เป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับ มีการชุมนุมเรียกร้องสิทธิแรงงานในหลายประเทศทั่วโลกครับ โดยที่รัสเซียสมาชิกสหภาพนะครับของแรงงานการค้ากว่า 100,000 คนสมาชิกสหภาพแรงงานกว่า 100,000 คนก็ได้เดินขบวนเข้าสู่จัตุรัสแดงในกรุงมอสโก เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตเพื่อแสดงพลังสนับสนุนจุดยืนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ในวิกฤต <coughs> เป็นวิกฤตการณ์ทางทหารกับยูเครนครับ ที่ตุรกีนะครับตุรกีนี่เกิดการปะทะกันระหว่างแรงงานกับตำรวจ ในนครอิสตันบูลที่วางกำลังไว้ถึง 40,000 นายครับพร้อมรถลำเลียงพลหุ้มเกราะและก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับที่ตุรกีนี่เกิดปะทะกัน ที่มาเลเซียใกล้ๆบ้านเรานะครับแรงงานหลายพันคนประท้วงนโยบาย การเก็บภาษีแบบใหม่ของรัฐบาลที่ผลักภาระการชำระหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น ให้ชนชั้นกลางและก็ชนชั้นล่างนะครับซึ่งเริ่มบังคับใช้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ก็มีการประท้วงกันที่บางประเทศครับคนงานจำนวนมากประท้วงให้ทางการเอาผิดเจ้าของอาคาร รานาพลาซ่าคงจำกันได้นะครับซึ่งถล่มลงมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ส่งผลให้มีแรงงานในโรงงานสิ่งทอของประเทศเสียชีวิตกว่า 1,100 รายครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เคลื่อนไหวนะครับที่ เกิดขึ้นในโลกเมื่อวานนี้เกี่ยวกับแรงงานนะครับ มีการสำรวจกันในบ้านเรานะครับผลสำรวจความสุขของคนทำงาน ในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2555 นะครับ เป็นของ Happinometer นะครับเครื่องมือวัดความสุขของสถาบันวิจัยประชากรและสังคม เป็นของมหาวิทยาลัยมหิดลครับวัดความรู้สึกและประสบการณ์ 9 มิตินะครับได้แก่สุขภาพดีผ่อนคลายดีน้ำใจดีจิตวิญญาณดี ครอบครัวดีนะครับแล้วก็สังคมดีใฝ่รู้ดี สุขภาพเงินดีแล้วก็การงานดีนะครับก็แบ่งการสำรวจออกเป็น2รอบ ก็ครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลังครับแบ่งอย่างนั้นนะครับ6เดือนกับ6เดือน ผลสำรวจออกมานะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับรอบแรกระหว่างมกราคมถึงมิถุนายนนะครับมีคนทำงานตอบแบบสำรวจทั้งหมด 9,596 คนนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงานหญิงร้อยละ 64.5 มีอายุระหว่าง 25-34 ปีนะครับ ร้อยละ 36.4 ก็สำเร็จ การศึกษาระดับปริญญาตรีร้อยละ 40.2 นะครับทำงานด้านการบริหารการผลิต และงานในสำนักงานเกือบ3ใน4เป็นการจ้างแบบประจำนะครับเกือบครึ่งทำงานในองค์กรปัจจุบัน10ปีขึ้นไปครับ คะแนนเฉลี่ยทุกมิติเกิน150ก็ถือว่าอยู่ในระดับ happy นะครับหรือมีความสุขมีระดับความสุขตามเป้าหมายถ้าคะแนนเฉลี่ยทุกมิติต่ำกว่า50%ก็ถือว่าอยู่ในระดับ unhappy นะครับหรือระดับความสุขต่ำกว่าเป้าหมายนะครับ ผลการสำรวจรอบแรกก็พบว่าคนทำงานทั่วประเทศมีความสุขร้อยละ 61.1 นะครับ โดยมีมิติด้านจิตวิญญาณนั้นดีที่สุดได้คะแนนสูงสุดร้อยละ 68.6 มิติด้านสุขภาพดีน้ำใจดีสังคมดีการงานดี ใฝ่รู้ดีนะครับได้คะแนนเฉลี่ยเกินร้อยละ 60มีเพียง3มิติเท่านั้นครับที่คะแนนเฉลี่ยไม่ถึงร้อยละ 60คือครอบครัวดีครับร้อยละ 56.2 นะครับสุขภาพการเงินดีร้อยละ 55.7 และก็ผ่อนคลายดีต่ำสุดครับร้อยละ 51.3 คือไม่ค่อยผ่อนคลายก็คือเครียดกันอยู่ครับ ในรอบ2นะครับระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมมีผู้ตอบแบบสอบถามเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวครับ เป็น 16,969 คนแต่ข้อมูลคนทำงานก็ไม่แตกต่างไปจากรอบแรกนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงร้อยละ 67.5 แล้วก็มีอายุระหว่าง 25-34 ปีร้อยละ 35.5 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีร้อยละ 42.9 ครับทำงานสายบริการสูงสุดร้อยละ 42.3 เป็นพนักงานประจำร้อยละ 61.1 แล้วก็ทำงานในองค์กรปัจจุบัน 10 ปีขึ้นไปครับ ผลสำรวจรอบนี้นะครับความสุขของคนทำงานทั่วไป ในภาพรวมลดลงจากครึ่งปีแรกเล็กน้อยนะครับเหลือร้อยละ 60.9 โดยเรียงตามมิติต่างๆดังนี้ครับจิตวิญญาณนะครับดีนะครับร้อยละ 66.8 ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือในด้านของจิตวิญญาณ น้ำใจดีร้อยละ 67.9 ครับใฝ่รู้ดีร้อยละ 61.8 สุขภาพดีนะครับร้อยละ 61.5 การงานดีร้อยละ 59.9 ครับครอบครัวดีร้อยละ 59.4 สังคมดีร้อยละ 57.4 สุขภาพเงินดีนี่ร้อยละ 55.3 นะครับแล้วก็ผ่อนคลายเนี่ยนะครับก็แค่ 52.0 ผลการสำรวจทั้งสองรอบแสดงให้เห็นว่าความผ่อนคลายนะครับความสุขด้านการเงิน ความสุขด้านครอบครัวนะครับหรือมิติที่คนทำงานต้องการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและความสุขที่ยั่งยืนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันยังน้อยอยู่นะครับต้องพูดกันอย่างนั้นอันนี้ก็สำรวจกันมาตั้งแต่ปี 2555 นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมจริงๆนั้นก็จะต้องบอกว่า คุณภาพของแรงงานไทยในด้านเชิงคุณภาพนะครับอยู่ในระดับกลางๆของ10ชาติของอาเซียนเราครับเพราะทักษะนั้นไม่เก่งมากการวิเคราะห์ออกมาอย่างนั้นนะครับทักษะของเราไม่เก่งมาก สู้แรงงาน สิงคโปร์และมาเลเซียไม่ได้ครับ ภาษาอังกฤษนั่นเป็นปัญหาใหญ่นะครับก็แพ้ทั้งสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์เผลอๆในตอนนี้อาจจะแพ้เวียดนามพม่าด้วยซ้ำนะครับเพราะระบบการศึกษาที่ล้มเหลวของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการทักษะภาษานะครับนี่คือถือว่าเป็นบาปกรรมแหละครับของนักการเมืองที่สร้างไว้ให้กับประเทศและลูกหลานนะครับก็เละเทะกันไปหมดในตอนนี้ก็ต้องถือว่าตั้งแต่ปี 2555 ขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือภาวะของการวัดความสุขคนทำงานนะครับซึ่งก็ ไม่ต่างจากปีนี้สักเท่าไหร่ทีนี้มาถึงประเด็นหนึ่งที่มันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับว่าทำไม แรงงานไทยทำไมถึงจนเมื่อกี้เราก็พูดแล้วนะครับว่าไอ้เรื่องของ การเงินหรือความสุขทางด้านการเงินมีน้อยความเคร่งเครียดมีมากนะครับไม่ค่อยจะคลี่คลายกัน ภาวะที่การ แรงงานไทยเรายังจนอยู่เนี่ยก็เป็นประเด็นปัญหาใหญ่นะครับ บางประเทศที่ผมได้พูดถึงไปเมื่อครู่นี้มีการชุมนุมประท้วงขอขึ้นค่าแรงนะครับ ส่วนไทยนั้นปีนี้วันแรงงานหงอยๆเลยครับหงอยเลยไม่ได้มีการฉลองที่สนามหลวงไม่ได้มีอะไร นะครับแล้วก็เลยมีสำนักโพลต่างๆทำการสำรวจชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงานนะครับ ปีนี้หอการค้าไทยนะครับได้สำรวจแรงงานที่มีค่าจ้างต่ำกว่า 15,000 บาท กลุ่มตัวอย่าง 1,200 คน 15,000 บาทนะครับค่าจ้างต่ำกว่า 15,000 บาท กลุ่มตัวอย่าง 1,200 คนก็พบว่าแรงงานเผชิญกับค่าครองชีพสูงขึ้นครับ รายได้ที่ปรับขึ้น300 บาทต่อวันนั้นก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่ายจึงมีปัญหาหนี้ครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นครับต้องหันไปหาเงินกู้นอกระบบอันนี้เป็นอันตรายนะครับพวกหัวหมวกกันน็อกนี่เต็มไปหมดครับทุกๆจังหวัด คือการกู้นอกระบบเนี่ยแหละครับพวกมาเฟียทั้งหลายพวกนักเลงประจำท้องถิ่นพวกผู้มีอิทธิพลทั้งหลายก็ออกเงิน จ้างพวกนี้มาเก็บเงินกันนะครับไม่จ่ายกันก็ทุบตีกันอะไรด่าประจานกันในที่สาธารณะอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้เป็นเรื่องนึงที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับต้องหันไปหาเงินกู้นอกระบบแต่ว่ามันมีอะไรที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นนะครับในแง่ของสภาพชีวิตครับ ผู้ใช้แรงงานมากถึง 93% ที่เป็นหนี้นะครับตอนนี้ผู้ใช้แรงงานมากถึง 93% ไม่ใช่น้อยๆนะครับหากดูตัวเลขหนี้สินครัวเรือนเฉลี่ยนะครับ 106,126 บาทนะครับต้องผ่อนเดือนละ 6,639 บาทถือว่าหนี้สินครัวเรือนสูงสุดในรอบ 5-6 ปีครับนี่ครัวเรือนเฉลี่ยนะครับเท่ากับ 106,126 บาท เฉลี่ยกันที่ครับที่จะต้องผ่อนในเดือนละ 6,639 นะครับที่สำคัญเกินครึ่งเป็นหนี้นอกระบบทางนั้นแล้วก็ร้อยละเท่าไหร่ละครับร้อยละ20แถม การข่มขู่อะไรสารพัดผิดนัดผิดอะไรต่างๆนี่ก็ทบกันเข้าไปเรื่อยแหละครับ ยังไงก็ตามครับแม้ว่ารัฐบาล จะพยายามบีบคอต้องใช้คำนี้เลยนะครับล้วงเอาเงินในกระเป๋าเอกชนมาขึ้นค่าแรง300 บาทตามมิติของประชานิยมนะครับปัญหาค่าครองชีพก็ยังคงตามมาหลอกหลอนรายได้ที่ไม่พอค่าใช้จ่ายนะครับเนื่องจากราคาสินค้าเพิ่ม ขึ้นสูงกว่ารายได้นั่นเองครับ อันที่จริงค่าแรง300 บาทนะครับผู้ใช้แรงงานบอกแทบจะไม่มีประโยชน์ทันทีที่ค่าแรงขึ้นนะครับพอค่าแรงขึ้นปุ๊บเนี่ยสินค้าก็ขึ้นราคาดักไว้ล่วงหน้า หนำซ้ำนะครับยังเจอเล่นายจ้างปรับค่าแรงขึ้นแต่ไปตัดค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับเช่นสวัสดิการต่างๆค่าครองชีพนะครับค่า OT ค่าชุดใส่ทำงานนี่เจ้านายจัดการหมดแล้วครับเหมือนเมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าเรียนฟรีเนี่ยพอเรียนฟรีปั๊บเนี่ยค่าพวกนี้ขึ้นทันทีนะครับก็เหมือนกันนะครับ บางแห่งนั้นเขาบอกว่าที่ทำงานบางแห่งเคยมีที่พัก อาหารกลางวันก็มีให้นะครับก็เลยถูกลดลงนะครับเพราะว่าได้300 บาทไปแล้วไม่ต้องมีที่พักให้ไม่ต้องมีอาหารกลางวันให้นะครับ โรงแรมร้านอาหารบางแห่งเอาทิปมารวมเป็นค่าแรงโอ้โหอันนี้แย่เลยนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆครับมันงั้นมันก็ไม่ไหวครับนายทุนก็บอกว่าไม่ไหวเหมือนกัน หากลบกลบกันแล้วปรากฏว่า300 บาทที่ได้มานี่น้อยกว่าที่เคยได้รับซะด้วยซ้ำนะครับค่าทิปค่าเทิปอะไรทั้งหลายนี่กลายมาเป็นค่าแรงมารวมเป็นค่าแรงกันหมดค่า OT ก็ไม่มีนะครับ ค่าที่พัก ที่เคยพักฟรีก็ไม่ได้อาหารกลางวันก็ไม่ได้รับประทานแล้วในตอนนี้นะครับปัจจุบัน แรงงานบ้านเรานี่มีประมาณ38ล้านคนครับมีสิทธิ์ได้ค่าจ้าง300 บาทในเพียง17ล้านคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าได้กันหมดมี38ล้านคนครับแรงงานบ้านเรา แต่มีสิทธิ์ได้ค่าจ้าง300 บาทเพียง17ล้านคนเท่านั้นครับที่เหลืออีก21ล้านคน อีก21ล้านคนนี่เป็นแรงงานนอกระบบนะครับทำอาชีพอิสระเช่นเกษตรกรคนขับแท็กซี่หาบเร่นะครับพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆครับเขาก็บอกว่าคนกลุ่มนี้แหละครับน่าสงสารที่สุดต้องเจอสองเด้งนะครับในภาษาชาวบ้านเราเจอสองเด้งคือไม่ได้ค่าแรง300 บาทแถมยังต้องเจอค่าครองชีพซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับค่าครองชีพเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้วตอนนี้ที่สำคัญอากาศร้อนๆแบบนี้เจอค่าไฟเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมเราไม่ได้มาต่อต้านกันเรื่องค่าไฟฟ้าที่มันขึ้นแบบ ขึ้นหนักเหลือเกินนะครับขึ้นแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าไฟฟ้าก็คิดเองตามสูตรของตัวเอง ยิ่งร้อนยิ่งคิดแพงนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ย่ำแย่ครับเป็นรัฐวิสาหกิจที่เอาเปรียบประชาชนมากที่สุดครับผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับดูค่าใช้ไฟจริงๆไม่เท่าไหร่เลยนะครับแต่ค่าโน่นค่านี่ค่า FT ให้คนคิดนี่ก็ช่างเอาหัวสมองส่วนไหนคิดก็ไม่รู้นะครับเป็นประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียวแต่ประชาชนไม่ค่อยได้เปรียบเลยและไฟฟ้านี่มันเป็นความจำเป็นของทุกครัวเรือนทั้งหมด นะครับถ้าเงิน300บาทเนี่ยนะครับก็ลำบากพอสมควรเขาบอกว่าได้เงินมาค่าจ้างนะครับ300บาทนี่ก็ถ้าใช้ไม่เป็นก็ลำบากแล้วครับไม่รู้จะไปใช้ตรงไหนกันบ้างเอาค่าใช้จ่ายประจำวันนี่ก็แย่อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ตามเขาก็บอกว่าก็เห็นด้วยแหละครับกับนโยบายค่าจ้าง300บาทถ้าทุกอย่างมันจะคงเดิมนะครับตามสวัสดิการต่างๆแต่ไม่มีใครที่ไหนได้นะครับรัฐบาลคิดได้ครับแต่คนกระทำในคนปฏิบัติไม่ใช่รัฐบาลนะครับมันก็เลยกลายเป็นคิดดีแต่ทำไม่เป็นนะครับคิดดีแต่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้นโยบาย300บาทในค่าจ้าง300บาทเนี่ยถือว่าล้มเหลวสุดๆนะครับต้องบอกอย่างนั้นเหมือนว่าจะดีครับแต่ว่ามันไม่ได้ดีจริงๆและก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แรงงานเดือดร้อนและก็ยังเป็นข้อตอกย้ำว่าทำไมแรงงานของเรายังจนอยู่นะครับก่อนที่จะมีนโยบายนั้นต้องสรุปกันอย่างนี้เลยนะครับก่อนที่จะมีนโยบายนี้ออกมานั้น เราไม่ได้มีการเตรียมการรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝึกทักษะฝีมือของแรงงานเพื่อให้ได้มูลค่าผลผลิตสูงขึ้นสอดคล้องกับค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้นครับไม่ได้เตรียมมาตรฐานการดูแลราคาสินค้า ไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาล่วงหน้านะครับอันนี้ไม่ได้ว่า แค่เฉพาะพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายที่ได้เปรียบนะครับหรือว่าผู้ผลิตที่ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับมาภาครัฐเองก็เอาเปรียบประชาชนหลายด้านอย่างที่ผมพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าเนี่ยผมบอกว่า โอ้โหเนี่ยเอาเปรียบสูงมากนะครับเอาเปรียบสูงมากว่าคุณจะใช้อะไรยังไงก็ตามแต่ตอนนี้นี่ทางลาวเลยเขาสบายกันแล้วครับเพราะมีไฟฟ้าใช้กัน อะไรค่อนข้างดีแต่บ้านเรานี่มันลำบากครับขึ้นราคาตลอดนะครับขึ้นราคาตลอดอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าคิดทีเดียว เมื่อวานนี้เป็นวันแรงงานครับลองมองไปพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันที่3พฤษภาคมครับ3พฤษภาคมนี่ถือเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะครับวันนี้สำคัญกับอาชีพของพวกเรานะครับเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก World Press Freedom Day นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แม้กระทั่งคนทำอาชีพนี้เองเนี่ย ก็เป็นวันสำคัญมากนะครับตามคำประกาศของสหประชาชาติก็ประกาศมาหลายปีแล้วครับ23ปีแล้วตั้งแต่ปี 2534 ครับจุดประสงค์ของวันนี้แหละครับวัน World Press Freedom Day นะครับหรือวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกเนี่ย ก็มีจุดประสงค์สำคัญนะครับ จุดประสงค์สำคัญแล้วก็หลักการพื้นฐานของเสรีภาพ เป็นการย้ำเจตนานะครับหลักการพื้นฐานของเสรีภาพสื่อมวลชนทั่วโลกครับ คือเสรีภาพในการคิดและเสรีภาพในการแสดงออกครับเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเสนอข้อเท็จจริงโดยเสรีและก็ปลอดภัยนะครับบนความรับผิดชอบต่อสังคมอันนี้จีนนี่ถือว่าแย่ที่สุดนะครับในแง่ของการ ปิดกั้นทางด้านเสรีภาพของสื่อมวลชนครับ ทุกปีนะครับทุกปีจะมีอะไรล่ะครับ ช่วงปีตลอด30ปีที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนนะครับก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลอันดับเสรีภาพสื่อมวลชนในแต่ละดินแดนหรือประเทศทั่วโลกนะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหน30ปีที่ผ่านมาในประกาศกันทุกปีแล้วครับ ผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนนะครับว่าเรามีเสรีภาพมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกับปีนี้ครับมีรายงานจาก180ดินแดนหรือ180ประเทศนะครับทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการระบุออกมาว่าอันดับที่ดีที่สุด1ใน10เนี่ยยังอยู่ในยุโรปเกือบทั้งหมด1ใน10เนี่ยอยู่ในยุโรปเกือบทั้งหมดนะครับอันดับที่ดีที่สุด1ใน10นะครับไล่ตั้งแต่ฟินแลนด์เป็นประเทศที่ถือว่ามีเสรีภาพทางด้านนี้และเกือบทุกด้านนะครับในการประกาศมาในรอบ 4-5-6 ปีมานี้เนี่ยฟินแลนด์ก็อยู่ในเกณฑ์ดีที่สุดครับมีฟินแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ครับลักเซมเบิร์กอันดอร์รานะครับลิกเกนสไตน์เดนมาร์กนะครับไอซ์แลนด์นิวซีแลนด์นะครับมีนิวซีแลนด์ของเราเนี่ยในออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็สวีเดนครับอันนี้คือดีที่สุดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมีฟินแลนด์มีเนเธอร์แลนด์มีนอร์เวย์ ลักเซมเบิร์กครับอันดอร์ราลิกเกนสไตน์เดนมาร์กไอซ์แลนด์สวีเดนนะครับแล้วก็มีนิวซีแลนด์เนี่ยแทรกเข้าไปนะครับที่แย่ที่สุดครับแย่ที่สุด10อันดับสุดท้ายขึ้นมาก็มีบางประเทศเราก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะครับเอริเทรียเนี่ยเราก็พอได้ยินชื่อบ้างเกาหลีเหนือนี่ไม่ต้องพูดถึงเรารู้อยู่แล้วนะครับเติร์กเมนิสถานนะครับซีเรียครับซีเรียอีกประเทศหนึ่งที่แย่นะครับเป็นอันดับสุดท้าย top 10 แบบสุดท้ายนะครับโซมาเลียครับแล้วก็จีนนะครับเวียดนามนะครับในอาเซียนของเราอิหร่านนะครับแล้วก็ซูดานนะครับสุดท้ายก็คือลาวครับลาวใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละครับลาวกับเวียดนามอยู่ในอาเซียนนะครับนอกนั้นก็อยู่ในเอเชียอิหร่านจีน อะไรล่ะครับจีนเกาหลีเหนือครับพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มของเอเชียทั้งนั้นโอ้มันก็ต่างกันชัดนะครับที่ดีมีเสรีภาพอยู่ในยุโรปครับแล้วก็มีนิวซีแลนด์แถมเข้าไปนะครับใน top 10 แต่ว่าไอ้ที่แย่10อันดับเนี่ยอยู่ในเอเชียซะเยอะนะครับเกาหลีเหนือลาว เวียดนามอิหร่านนะครับนอกนั้นก็เป็นประเทศที่เราพอจะรู้ว่ามีปัญหาคือซีเรียโซมาเลียอะไรพวกนี้ครับ ส่วนจีนนั้นมีข่าวอยู่เรื่อยๆแหละครับในข่าวลักษณะนี้นะครับเกณฑ์ในการใช้พิจารณาจัดอันดับเสรีภาพสื่อมวลชน ที่อยู่ที่มีการวัดระดับมากน้อยนั้นอยู่ภายใต้6หัวข้อด้วยกันนะครับเขาก็ไม่ได้จัดกันสุ่มๆกันแบบ ไม่มีเป้าหมายอะไรนะครับหรือไม่มีรากฐานอะไรแต่ว่า6หัวข้อนี้ได้แก่ระบบสื่อหลากหลายนะครับหน่วยงาน อิสรภาพทำงานนะครับอิสรภาพในการทำงานนะครับประเด็นแรกนี่สำคัญมากระบบสื่อหลากหลายนะครับหน่วยงานนะครับต้องมีหลากหลายแบบนั้นมีอิสรภาพนะครับในการทำงานนะครับระบบการตรวจสอบตัวเองต้องมีนะครับแล้วก็ขอบเขตของกฎหมายควบคุมสื่อนะครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เขานำมาวัดนะครับความโปร่งใสและคุณภาพของเครื่องมือนะครับรวมทั้งอุปกรณ์พื้นฐานในการทำงานสื่อครับส่วนปัญหาหลักของการทำงานสื่อส่วนใหญ่นะครับที่มีการสรุปออกมาส่วนใหญ่แล้วปัญหาหลักก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆครับคือถูกฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะครับถูกจำกัดการทำงานภายใต้กฎระเบียบด้านความมั่นคงของชาติถูก จัดการแบ่งสรรปันส่วนเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างไม่เป็นธรรมนะครับหรือถูกจำกัดความถี่ของการเผยแพร่ข่าวสารคือแทนที่จะเสนออย่างต่อเนื่องเสนอกันอย่าง อะไรล่ะครับ เป็นรายละเอียดที่ออกเสนออยู่ในทุกๆมิติ นะครับแล้วก็มีความถี่ไปมาเสนอได้3วันหยุดอะไรแบบนี้นะครับบ้านเราก็มีนะครับจริงๆนะครับแล้วก็ไม่นับรวมถึงการถูกปองร้ายหมายชีวิตที่เกิดขึ้นทุกปีปีนี้สื่อเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็เพราะผู้มีอำนาจในแต่ละประเทศนั้นต่างก็มีเป้าหมายและยุทธศาสตร์เหมือนกันคือต้องการพยายามควบคุมการนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนให้ได้นะครับนั่นเป็นเป้าหมายสำคัญครับบ้านเรามีทีวีดิจิทัลมีอะไรต่างๆมากมายในปัจจุบันนี้แต่เสรีภาพในลักษณะนี้จะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับยิ่งเรามาแบ่งแยกกันเป็นสถานีฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ในเชิงการเมืองเข้าไปอีกผลประโยชน์มันก็ไม่ค่อยจะได้นะครับอันนี้คือวันสำคัญพรุ่งนี้ครับต้องดูกันนะครับบ้านเราเป็นอย่างไรก็น่าจะมีโอกาสได้พูดกันอีกในรายการของผมพรุ่งนี้นะครับกับคุณสุพัฒน์หลักเชื้อในคงได้พูดกัน ในประเด็นนี้วันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกครับ World Press Freedom Day นะครับบ้านเรามีสักขนาดไหนต้องบอกว่าบ้านเรานี่มันก็ มันบอกไม่ถูกครับมันเทาๆมัน เหมือนจะมีอิสระแต่มันก็ไม่มีอิสระอย่างแท้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ มีเรื่องไหนๆพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็มีเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ครับตอนนี้สำนักงานตัวแทนการค้ารัฐบาลสหรัฐอเมริกา ก็ได้เผยแพร่รายงานประจำปีนะครับถึงการละเมิดกฎหมายการค้ามาตรา 301 นะครับมาตรา 301 ว่าด้วยกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็มีการระบุว่าจีนนั้นเป็นประเทศละเมิดกฎหมายดังกล่าวสูงที่สุดครับ ใน 10 อันดับแรกนะครับขณะที่อีก 9 ประเทศที่ถูกสหรัฐจับตาสูงสุดโดยนั้นครับมีประเทศไทยของเราเนี่ยติดโผนะครับพร้อมกับชิลีนะครับประเทศชิลีอินเดียอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียตุรกีนะครับรัสเซียแล้วก็แอลจีเรียปากีสถานแล้วก็อาร์เจนตินาครับอันนี้ก็เป็น10ประเทศที่ละเมิดลิขสิทธิ์ติดอันดับ10อันดับแรกเลยนะครับก็มีในเอเชียเราเยอะอีกเหมือนกันครับอินเดียนะครับจีนอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียแล้วก็ปากีสถานนะครับรวมทั้งไทยของเรา ก็เกินครึ่งนะครับที่ถือว่า ละเมิดลิขสิทธิ์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสำนักงานตัวแทนการค้ารัฐบาลสหรัฐครับ ก็มีประเด็นสุดท้ายนี่น่าพูดถึงนะครับตอนนี้จะเห็น นักฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็ลุกขึ้นมา รับประทานกล้วยนะครับรับประทานกล้วยเป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ไปหมดหลายคนก็งงๆกันอยู่ว่าทำไมตอนนี้บรรดานักฟุตบอลทั้งหลายนี่มีภาพการโพสต์การกินกล้วยลง Facebook กันเยอะแยะไปหมดนะครับนี่เป็นประเด็นที่ฮือฮากันไปทั่วโลกนะครับเมื่อมีแฟนบอล รายหนึ่งนะครับดูเหมือนจะเป็นของทีมเซบีย่านะครับที่เพิ่งจะเข้าชิงยูโรปา นะครับที่เกือบจะแพ้อยู่แล้วครับแต่ไปชนะเอาในไปโขก ยิงประตูได้ในช่วงต่อเวลาเมื่อครู่นี้นะครับเมื่อฟุตบอลเพิ่งเสร็จไป นะครับแล้วก็ได้เข้าไปชิงนะครับได้เข้าไปชิงฟุตบอล ยูโรปากับเบนฟิก้านะครับ ก็ตอนนั้นบาร์เซโลนาไปแข่ง แล้วก็มีการโยนกล้วยลงมาใส่ดานิเอล อาร์เวสนะครับนักเตะผิวดำทีมบาร์เซโลนาซึ่งเป็นแบ็คนะครับที่เราก็รู้จักกันดีนะครับเป็นชาวบราซิล ก็แข่งขันกันอยู่ในสนามถูกโยนกล้วยลงมาใส่นะครับคนทั่วไปอาจจะไม่คุ้นว่ากิริยาเช่นนี้หมายถึงอะไรนะครับแต่ในโลกตะวันตกนั้นการกระทำดังกล่าวนี้นะครับถือว่าเป็นการหยามเหยียดที่หยาบคายมากนะครับเพราะเป็นการเสียดสีว่าคนดำนั้นคนผิวดำนะครับรูปร่างลักษณะคล้ายลิงครับเสมือนว่า เป็นมนุษย์วานรที่ต่ำต้อยกว่า ชาวผิวขาวต้องว่าอย่างนั้นนั่นคือเป็นบรรทัดฐานทางความคิดของคนผิวขาวนะครับกรณีนี้เกิดขึ้นในช่วงไม่นานหลังจากนิตยสาร People นะครับได้จัดอันดับให้นางแบบสาวนะครับชาวเม็กซิกันเคนยาที่เราอาจจะเริ่มรู้จักเธอดีนะครับลูปิต้าเอ็นยองโกนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเอ็นยองโกเรียนสูงนะครับจบการ ทางการแสดงจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเลยนะครับแล้วก็เพิ่งได้ออสการ์ นักแสดงประกอบยอดเยี่ยมจาก 12 Years a Slave เนี่ยนะครับไปเมื่อ ต้นปีนี้เองนะครับลูปิต้าเอ็นยองโกพอได้แบบนี้ก็ถูกดูถูกอีกแล้วครับ ด้วยความที่ลูปิต้าเป็นหญิงผิวดำนะครับทำให้ชาวบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายรวมทั้งในประเทศไทยเนี่ยแหละครับหลายคนนะครับด่านะครับเป็นการด่ากราดตามโซเชียลมีเดียแล้วว่าไม่เห็นจะสวยเลยนะครับหน้าตาเหมือนหมอผีชนเผ่า เป็นพวกลิงคลั่งซะด้วยซ้ำไปพูดกันอย่างนั้นเลยนะครับว่าไม่ได้เพราะว่าเรานี่คลั่งความผิวขาวดูการโฆษณาที่ครับว่าใครผิวดำหน่อยในชีวิตจะอับปางเลยในทันทีต้องใช้ครีมโน้นครีมนี้เพื่อจะให้ตัวเองเป็นผิวขาวนะครับอันนี้เป็นมิติทางสังคมที่ค่อนข้างแย่ เป็นทัศนคติที่ลบอย่างที่สุดเลยนะครับสำหรับการเป็นมนุษยภาพเนี่ยนะครับ ว่ากันว่าครับความสวยนั้นเป็นมุมมองของแต่ละบุคคลนะครับคนสวยของเราอาจจะไม่สวยในสายตาคนอื่นแต่การวิจารณ์ความสวยที่ลุกลามกลายเป็นการเหยียดผิวเนี่ยนะครับหรือเหยียดเชื้อชาตินั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่งทีเดียวนะครับเราก็โดนประณามแน่นอนครับในกรณีนี้ชาวไทยมองว่าผิวขาวเท่านั้นนะครับชาวไทยเราต้องเน้นเลยนะครับว่ามองว่าผิวขาวเท่านั้นถึงจะดีครับแล้วก็สวยนะครับอันนี้ต้องพูดไปถึงบริษัทโฆษณาทั้งหลายที่ขายครีมผิวขาวเนี่ยแหละครับ มันเป็นทัศนคติที่เลวร้ายมากครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลเนี่ยเคยพูดประเด็นนี้เป็นบทความที่ ถือว่าสะท้านสังคมพอสมควรทีเดียวนะครับว่าทำไมถึงต้องมี มิติคิดแบบนี้กันนะครับถ้าผิวไม่ขาวเนี่ยดูเหมือนคุณทำอะไรไม่ได้เลยในสังคมของเรานะครับทัศนคติที่มองว่าผิวดำเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไร้ราศี ก็เห็นได้ชัดที่สุดจากอุตสาหกรรม whitening ที่เฟื่องฟูที่สุดในเมืองไทยแล้วนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับใครที่รับโฆษณา whitening ทั้งหลายเนี่ยต้องมองว่าทัศนคตินี้คุณควรจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับในโลกตะวันตกครับแนวคิดเหยียดผิวดำเช่นนี้นะครับเคยแพร่หลายเช่นเดียวกันแต่ในปัจจุบันนะครับคนส่วนใหญ่มองข้ามเรื่องผิวไปแล้วครับเหลือแต่คนที่มีทัศนคติที่ไม่ค่อยจะดีนะครับหรือถ้าเรียกกันภาษาที่ ใช้กันอยู่ในปัจจุบันคือคนเกรียนๆไม่กี่จิบมือเท่านั้นนะครับที่ยังเชื่อแบบนี้อยู่แบบคนที่อะไรครับโยนกล้วยลงมาใส่อาร์เวสเนี่ยนะครับแดเนียลอาร์เวสนะครับนักฟุตบอลระดับซูเปอร์สตาร์ของโลกเลยนะครับแดเนียลอาร์เวสเนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องน่าชื่นชมอย่างยิ่งครับที่ตอนนั้นอาร์เวสตอบโต้ด้วยการหยิบกล้วยนะครับขึ้นมากินหน้าตาเฉยเลยนะครับแล้วก็มีการแซวด้วยว่ากินกล้วยแล้วมีพลังในการยิงประตูอาร์เวสเป็นแบ็คนะครับแต่ว่ายิงประตูได้เยอะ นะครับเราคงเห็นเขาในทีมชาติบราซิลเนี่ยนะครับในไม่ช้าไม่นานนี้ในบอลโลก ก็นี่เป็นการตอบโต้กันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้นักฟุตบอลก็ โพสต์ภาพการกินกล้วยเนี่ยเพื่อจะยืนยันว่าพวกเขาต่อต้านการเหยียดผิวนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนักกีฬานะครับบ้านเรานี่ต้องพูดถึงโฆษณา whitening เนี่ยให้ดีครับทัศนคติอันเป็นอันตรายแบบนี้ไม่ควรจะเกิดในสังคมของเรา วันนี้เวลาของพบโลกหมดลงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในโลกนี้มันเป็นบทสะท้อนนะครับที่ทำให้เห็นว่าคุณค่าของความเป็นโลกนั้นอยู่ที่ความงดงามในจิตใจของมนุษย์เป็นสำคัญครับผมสกุลบุณยทัตครับพบกันใหม่ในวันจันทร์วันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก